ทดสอบเต็นท์ที่กางอยู่กลางฝนกันครับเพื่อนๆเป็นเต็นท์กระโจมใหญ่นะครับ กว้าง4ยาว4สูง3เมตรได้นะครับผม เอาไว้เพื่อนๆมานอนเล่นกันนะครับ จะได้ทดสอบสวัสดีครับเพื่อนๆ เช้านี้บ้านสวนลุงติ่ง นำมาชมเต็นท์ที่นำมากางไว้เมื่อสักประมาณวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับวันนี้วันพฤหัสก็ราวๆ5 วันแล้วนะครับคือผมอยากทดสอบดูว่าเขากันฝนได้ดีแค่ไหนนะฮะ เต็นท์เนี่ยเป็นเต็นท์แบบทรงกระโจมนะฮะ น่าจะสักประมาณ4 คูณ 4 คูณ 3นะครับ เป็นเต็นท์ขนาดใหญ่นะครับแล้วเมื่อคืนเนี่ยคือฝนตกหนักมากนะครับ ตอนนี้ก็ยังตกปล่อยๆอยู่นะครับตกมาหลายชั่วโมงฮะตั้งแต่เมื่อคืน แดดออกมา นานแล้วนะครับแล้วก็ ฝนเริ่มตกนะครับก็เลย ดีเลยจะได้ทดสอบนะครับผมกางเขาไว้เพื่อจะได้ดูว่าเขากันฝนได้จริงไหมนะครับ เป็นเต็นท์ขนาดใหญ่นะฮะนอนได้ หลายคนมากนะครับ แล้วก็ด้านปล่องด้านบนเนี่ยจะมี ที่เปิดเป็นมุ้งระบายอากาศได้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็เลย มาทดสอบดูนะครับ เนี่ยนะ ยังเปียกอยู่เลยนะครับ ฝนกำลังปล่อยๆยังไม่หยุดดีนะครับ จะได้รู้กันไปนะครับว่า ดีขนาดไหนนะครับเพราะว่าอยากจะกางไว้ให้ เพื่อนที่มาที่บ้านได้นอนเล่นนะครับเวลา อยากจะแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เขาก็ใหญ่พอสมควรเลยนะฮะ นอนได้น่าจะ 4-5 คนเลยนะครับผม เนี่ยนะฮะ มีหน้าต่างนะครับ สบายๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมคงต้อง ตรงนี้รู้สึกเกิดเลอะ คราบต้นไม้ไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นใหม่เอี่ยมเลยนะครับแกะมาแล้วก็กางครั้งแรกเลยนะครับ แต่ผมไม่ได้ดึงเชือกตึงทั้งหมดนะครับ เพราะว่า อยากจะเก็บทรงนี้ไว้นะครับ มาดูห่างๆนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ พื้นก็เป็นผ้าใบนะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับ เดี๋ยว สักพักนึงนะครับลองลูดดูนะครับ นี่นะจะเป็นมุ้งอย่างนี้นะครับ แต่เดี๋ยวผมยังไม่แกะก่อนนะครับเพราะว่าฝนยังปล่อยอยู่นิดนึงนะเดี๋ยวกลัวน้ำจะเข้าดูนิดเดียวก่อนนะครับ กันน้ำ ไม่อยู่นะครับ น้ำเข้าไปตรงนี้เพราะปิดไม่สนิทแน่เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวคงต้องปล่อยแดดแห้งแล้วก็เดี๋ยวเช็ดหน่อยนะครับ เดี๋ยวคงต้องผ้ามาซับนะครับผม ตรงนี้ผมไม่ได้ปิดไว้ให้แน่นนะครับ นี่นะครับเมื่อ มีเวลาเดี๋ยวต้องใส่ต้องกางถึงตรงนี้นะฮะ จะได้กันฝนจริงๆต้องกางถึงตรงนี้อีกนิดแน่เลยนะครับโอเคเดี๋ยวต้องหาผ้ามาซับน้ำหน่อยครับ เนี่ยนะครับ กับห่อบกก็เป็นประมาณนี้นะครับ สวยนะครับ เดี๋ยวกะจะเอาไว้แต่งร้านกาแฟนะครับ แต่เอามาเทสก่อนนะครับแล้วเผื่อเพื่อนที่แบบมาจากต่างจังหวัดอยากจะนอนเต็นท์อะไรเงี้ยนะฮะ ก็อาจจะให้นอนเล่นได้นะครับ เดี๋ยวบ่ายๆรอแดดออกเดี๋ยวคงต้องให้เขา แห้งไปนะครับ จับดูก็มีชื้นๆนะครับ ไม่ทราบว่าข้างในเป็นประมาณไหนนะครับ ได้ทดลองไปในตัวนะครับ ก่อนที่จะใช้งานจริงนะครับ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็ แค่มาถ่ายให้ชมนิดหน่อยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าของบ้านสวนลุงติ่งนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผม ผิดพลาดตรงประตูเนี่ยนะที่ผมไม่ได้ขึงเขาตึง น้ำก็เข้าไปนิดนะครับเมื่อกี้ โอเคครับเพื่อนๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ ฝนปล่อยนิดนึงเลยถือโอกาสเดี๋ยวถ่ายเพิ่มอีกนิดนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับมีน้ำนิดนึงนะครับ ผมน่าจะขึงไม่ดีนะครับ นะครับ ข้างในก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ผมเอาเก้าอี้มาวางไว้นิดนึงนะครับ นอนได้หลายคนเลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวพบกันนะครับแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อน ขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ ถือโอกาสเดินเข้ามาด้านในอีกนิดนะครับเพื่อนๆถ่ายเพื่อนดูครับนี่ครับสูงมากนะครับโดมนะครับสุดเอื้อมนะฮะ น่าจะ3 เมตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายที่เปิดมุ้งได้นะครับ กว้างมากครับ นอนได้ทั้ง1 2 3 4 5 6 คนนะฮะเยอะทีเดียวครับผม